ท่านผู้ชมครับมาอีกแล้วครับคลิปวิดีโอหนุ่มเขมร วันนี้เขาเหนื่อยเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเหนื่อยกับคนไทยเหนื่อยกับประเทศไทย ที่พูดแล้วไม่ฟังนะฮะประเทศไทยนะทำดีบ้าง นะฮะอย่าแบกรับแผ่นดินของคนอื่น เดี๋ยวตุยไปนะฮะ จะแบกรับไม่ไหว นะฮะ คนไทยเนี่ยทำไมเนี่ยถึงอยากจะได้ดินแดนของเขมรนักหนามีอะไรนักหนาถึงอยากจะได้ดินแดนของเขมรวันนี้นะครับหนุ่มเขมรหนุ่มเฮงเขมรพูดภาษาไทยชอดชอด มาต่อว่าคนไทยมาสอนคนไทยโอ้คนไทยได้ฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วคนไทยจะคิดเห็นยังไงเนาะจะรู้สึกยังไงเมื่อหนุ่มเขมรออกมาเรียกร้องออกมาขอความคิดเห็นจากคนไทย นะฮะว่าให้คนไทยเลิกเถอะเลิกซะมันทำดีบ้างนะฮะ คนไทยครับนะฮะอยากได้ดินแดนของเขมรจริงหรือไปดูคลิปวิดีโอหนุ่มเฮงกันนะครับท่านผู้ชมครับ
พวกมึงไม่ต้องงงกันหรอกไทยสยาม ว่าทำไมประเทศไทย ไม่มีความสุขไม่มีความสงบกันน่ะ ทำไมมีแต่ความโวยวาย ไม่ว่าจากเรื่องการเมือง เรื่อง ตึกถล่ม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ คนไทยไม่ต้องงงกันนะครับ ว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่มีความสุขไม่มีความสงบกัน อะไรมาพูดเอาอะไรมาพูดตอนนี้ประเทศไทยนะฮะนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวนะฮะมากที่สุดของโลก นะฮะถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก มันไม่สงบตรงไหนคนไทยอยู่ดีกินดีมีงานทำนะมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่สงบตรงไหนทุกอย่างที่เราเห็นนะมันคืออุบัติเหตุ ทางการก่อสร้าง เนี่ยการประท้วงที่คุณพูดคุณคุณพูดมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเขามีหลักคิด นะเขามีความคิดมาสมหัวคิดกันเพื่อนะฮะเอาแนวคิดที่ดีที่สุดของคนมากที่สุดมาเป็น ตัวตั้งในการ สร้างความเจริญให้กับประเทศไทยโอ้คิดได้ไง
ตึกอะไรนะสะพานหักต่างๆนะ ดินทรุดดินอะไรต่างๆนะ น้ำท่วมอะไรผ่านมา หลายอย่าง เพราะเวรกรรมที่พวกมึงได้สร้างกันไง ถ้าความคิดมึงดีมึงทำดี พวกมึงก็มีความสุขกันแต่ถ้าพวกมึงทำชั่วคิดชั่ว มึงก็ต้องได้รับ การกระทำที่ชั่วที่พวกมึงได้สร้างกัน เหมือนที่พระบอกว่า เวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้า ทำชาติใดก็ต้องได้ชาตินั้น ทำไม คนเราไม่รู้จักทำดี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะ ประเทศไทยไปสร้างกรรมอะไรให้กับคุณ สร้างอะไร ฮะ ทำไมประเทศไทยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยไปทำอะไรให้พวกคุณ เนี่ย คุณลองคิดให้ดูให้ดีนะครับถ้าเรื่องเชื่อในบาปกรรมเอา ใครไปทำให้พวกคุณ และใครโดน ที่พวกคุณเข้าใจผิดว่า ตึกถล่มเนี่ย สะพานถล่มพังลงมารถไฟคว่ำคนที่อยู่ในรถไฟนะฮะก็มีชาวฝรั่งต่างชาติด้วย นะฮะแล้วฝรั่งต่างชาติเขาไปทำอะไรให้คุณ ถ้าคุณเชื่อในบาปกรรมก่อนนะครับ และคนที่เขาโดนผมต้องแสดงความเสียใจกับคนที่ ประสบภัยด้วยนะครับประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับ แล้วเขาไปทำอะไรให้พวกคุณ นะฮะถ้าสมมติว่ามีการสู้รบกันก็มีเรื่องราวของทหาร และทำไมผู้นำของพวกคุณนะที่เป็นคนสั่งอะทำไมอยู่ดีกินดี ถ้าเชื่อในบาปกรรม โอ้ยไปกันใหญ่นะครับสมองสมองหนุ่มเฮงผู้ฉลาดผมว่าคุณน่ะ ทางจิตคุณไม่ค่อยดีไปเช็คเลยนะครับ
ทำไมมีแต่ความโลภ ความไอ้พวกใช้อำนาจ แล้วมึงคิดเหรอว่าสิ่งที่มึงได้เนี่ย มึงตายไปมึงเอาไปได้หรือไง ฮะมึงคิดว่า
ก็นั่นไงก็นั่นไงนะครับ เวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าทำชาติใดก็ได้ชาตินั้น แล้วคนไทย เขาไปทำอะไรให้คุณ นะฮะ โอ้ผมก็งงผมเชื่อผมเชื่อครับผมเชื่ออ่ะ
มึงครอบครองได้กันนี่ ฮะ มึงไม่กลัวว่ามึงไปมึงแบกของเขาเนี่ยมึงไม่กลัวหรอที่มึงแบกของเขาอยู่ในนรกเนี่ยมึงไม่กลัวกันเนาะ หืม กูถาม ระวังเถอะ ทุกๆชาติอ่ะมึงก็ต้องแบกของเขาไปตามเพราะว่า ความคิดที่มึงอยากได้ของเขาอ่ะมึงก็ต้องเอาไปตามหนักแค่ไหนพวกมึงก็ต้องแบกกัน เข้าใจด้วย
ก็สิ่งที่ประเทศไทยทำพ่อแม่คนไทยทำปู่ย่าตายายคนไทยทำ เขาก็ห่วงแหนแผ่นดินไว้ให้ลูกให้หลานของเขาสืบทอดต่อไป เอ้า งง
มึงไม่กลัวว่ามึงตายไปมึงแบกของเขาเนี่ยมึงไม่กลัวหรอที่มึงแบกของเขาอยู่ในนรกเนี่ยมึงไม่กลัวกันเนาะ หืม กูถาม
โอ้โห หนุ่มเฮงเนี่ยสงสัยหนุ่มเฮงเคยไปนรกท่านผู้ชมครับหนุ่มเฮงคนเขมรคนนี้เลยมาเตือนสติคนไทย นะฮะตุยไปก็เอาไปไม่ได้ โอ้โห ไปกันใหญ่เลยครับไปกันใหญ่เลยครับสิ่งที่เราเห็นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ก็มีการกระทบกระทั่งกันอยู่ตามแนวชายแดนเราก็เห็นครับประเทศไทยไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในเมืองหลวงของคุณประเทศของคุณซะเมื่อไหร่ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยฝรั่งเศสแบ่งเขตให้ตามแนวสันปันน้ำ นะฮะน้ำไหลไปตรงไหนเขมรก็อยู่ด้านล่าง ไหลลงไปนะฮะส่วนประเทศไทยก็อยู่ด้านบนก็แค่นั้นโอ้ไปกันใหญ่แล้วครับ
อยากให้ประเทศมีความสุขอยากให้ประชาชนมีความสุขสงบ
ฮะ หนุ่มเขมรผู้รูปหล่อ
พวกมึงก็เลิกคิด
หนุ่มเขมรผู้
เลิกทำร้าย
ฉลาด
ของเขาเลิก บุกรุกของเขาเลิกดูถูกประเทศเขา ถึงประเทศเขาดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่ประเทศเขาเขาเป็นคนสั่งเขาเป็นคนทำมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะ เขตแดนของมึงมีแค่ไหนมึงก็เอาแค่นั้น มึงจะเอามากมายแค่ไหนมึงจะเอาอะไรไปถึงไหน เกิดเป็นคนต้องรู้จักทำดี เลิกซะไอ้พวกสั่งชั่วๆเนี่ยพอละ กูเหนื่อยว่ะ กูเหนื่อยจากความคิดของพวกมึงเนี่ยกูเหนื่อยมากๆเลย เลิกกันซะ เลิกได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะครับบอกให้เลิกนี่ครับ บอกใครครับ บอกใคร บอกพวกคุณหรือเปล่าให้เลิกเนี่ย เลิกแนวคิดแบบนั้น เลิกนะฮะ อาฆาตประเทศไทย เลิกคิดไม่ดีกับประเทศไทย อันนี้บอกตัวเองนะครับ อะไรนักหนากับประเทศไทยมีอคติอะไรนักหนากับประเทศไทยสิ่งที่คุณพูดนะฮะสิ่งที่คุณกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันล้วนแล้วแต่พวกคุณเป็นคนกระทำมันล้วนแล้วแต่พวกคุณเนี่ย ประเทศไทยเขาอยู่เฉยๆของประเทศไทย การที่มีการกระทบกระทั่งกันนี้ก็หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยอดทนอดกลั้นไม่ไหวแล้วคุณนะฮะมีอะไรก็โทษแต่ประเทศไทยว่าให้แต่ประเทศไทยไม่เคยแม้แต่สักครั้งเดียวที่จะเคยโทษตัวเอง ว่าให้ตัวเอง นะฮะลองคิดดีๆนะครับลองคิดโทษตัวเองและลองสำนึกดู นะฮะการที่เราเรียนรู้และไม่เนรคุณเนี่ยมันคือคุณสมบัติของผู้ดี ที่จะทำให้เรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคิดให้ดีคิดให้ใหม่นะครับหนุ่มเฮงโอ้โหเอากันใหญ่แล้วครับไปกันใหญ่แล้วครับ
นะ เขตแดนของมึงมีแค่ไหน มึงก็เอาแค่นั้น มึงจะเอามากมายแค่ไหน มึงจะเอาอะไรไปถึงไหน เกิดเป็นคนต้องรู้จักทำดี
อ่าฮะ
เลิกซะไอ้พวกสั่งชั่วๆเนี่ย พอละ กูเหนื่อยว่ะ กูเหนื่อยจากความคิดของพวกมึงเนี่ยกูเหนื่อยมากๆเลย เลิกกันซะ
<laughs>
เลิกได้แล้ว
<laughs> เหนื่อยนะครับหนุ่มเขมรเขาเหนื่อยเหนื่อยจากความคิดของคนไทย เหนื่อยจากความคิดของตัวเองหรือเปล่า เลิกซะเถอะตัวเองเลิกคิดซะเถอะ เลิกคิดกลับกันได้แล้ว รู้บ้างไหมว่าตอนนี้พวกคุณแพ้ รัฐบาลของพวกคุณเนี่ยอ้อนวอนประเทศไทยเนี่ยอยากให้เปิดด่านทุกวันนี้ นะฮะ ใครเป็นคนสร้าง นะครับ สอนให้ทำดีสอนให้พวกคุณทำดีสอนให้พวกคุณเลิกคิด อันนี้เนี่ยอยากให้คิด คิดใหม่ทำใหม่นะครับ อะไรกันนักกันหนาหนุ่มเพลง คนไทยว่ายังไงนะครับเกี่ยวกับความคิดของเขานะฮะช่วยคอมเมนต์นะฮะช่วยเขาบอกเตือนเขาให้เขาได้มีความคิดนะฮะฝากไว้นะครับท่านผู้ชมครับ